จากปีที่แล้วนะครับที่เรามาหมักน้ำบูดูกัน
ใช่ครับ
รอบนี้เราจะเปิดแล้วครับเพราะว่าครบหนึ่งปีพอดี เดี๋ยววันนี้หน้าตาบูดูหนึ่งปีเป็นยังไง ตามมาชมกันครับผม
ดูเลย
มาเลย ตอนนี้นะครับผม เราเปิดฝาออกมาแล้วจะได้บูดูที่เป็นเกรดหนึ่งปีนะครับเนื้อ ปลาจะค่อนข้างละเอียดนะครับขั้นตอนเป็นยังไงมาดูตัวบูดูกันครับ ตัวนี้เป็นบูดูหนึ่งปีกว่าๆนะครับ หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนเป็นบูดูที่เราร่วมกัน ทำนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
Ah,
นี่ อันนี้หนึ่งปีเป็นการแยกกากออกมานะครับผม แล้วก็เราก็จะได้น้ำบูดูที่ เป็นเกรดถ้าเกิดชาวบ้านที่นี่ก็จะเรียกกันว่าเป็นบูดูเกือบจะเป็นบูดูน้ำใสนะครับเดี๋ยวเราแยกกากกันเสร็จแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับผมไปบรรจุลงขวดกันนะครับผมเดี๋ยวชมกันข้างในครับ โอ้ยเซียวมอนเละตัวนี้มอนเละการลิดดอเลยนะ
Oh. Sedap.
ด่าเนี่ยกระจะเลยไอ้
Tak masin. Boleh.
เออ
Ha, terang. Patah.
ราตรากระจะsikit dah.
Ha, terang. Dah, kena terang dia.
ราจะ kata ya tu sedap.
Oh, tengok apa? Jauh ada.
Hmm,
Sedap tu.
sedap lah. อร่อยครับอันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าsedap sedapนี่คืออร่อย
Tunggu tak ya habis tu. Tak lagi.
เค็มปี๊ด
ไม่เค็มอันนี้ไม่เค็มค่ะ
ก็หลังจากที่เราเอาน้ำบูดูที่อยู่ในโอ่งมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับผมเราก็จะบรรจุลงขวดกันนะครับซึ่งปริมาณนะครับเราก็จะใช้ในการชั่งน้ำหนักนะครับโดยที่เราจะมีเกณฑ์น้ำหนักประจำอยู่แล้วนะครับในการชั่งปริมาณเพื่อที่จะให้ได้พอดีกันทุกๆขวดนะครับผมส่วนขวดเนี่ยเราได้ทำการอบความร้อนมาแล้วนะครับก่อนที่จะนำมาใช้นะครับผมก็บรรจุยังไงนะครับผมจะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
Ha.
นะครับ ปริมาณก็เดี๋ยวทางชาวบ้านเขาก็จะชั่งเป็นน้ำหนักไปนะครับจะเท่าๆกันทุกๆขวดนะครับผมเสร็จจากนั้นก็จะมาเป็นโลโก้แบบนี้นะครับโดยที่เราจะซีลฝาแล้วก็แพ็คเป็นโหลๆนะครับผมส่วนขั้นตอนการซีลกับแพ็คเดี๋ยวมาชมกันอีกรอบหนึ่งครับผม
Lima durian.